สวยมากเป็นช่อ โอ้
ไงเอาเลย โอ้โอ้เลือกเอาน้องอิ๋วตัวใดยังน้อยเว้นไว้ นั่นแหละเด็ดเอาไปนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
ป้า
ปาด ปาดบ่คิดว่าสิหลายปานนี้พี่น้องเบิ่งนี่นะ
โอ้ยพุ่น
งามขนาดโอ้ยสวยมากช่อนี้ว่าเดี๋ยวเรามาเก็บกันจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
น้องอิ๋วพามาหมายใหม่เมื่อนี้เมื่อวานนี้ติดใจมาหาเห็ดปาล์มแต่ว่าพามาหมายใหม่จ้ะมาปุ๊บก็เจอปั๊บจอดรถไว้ใกล้ๆคือเก่า
เห็ดปาล์มจ้ะตรงนี้ค่ะบ่แม่นเห็ด ขานางแบบด้วยจ้ะเต็มเลยนี่น้องอิ๋วนี่
ปาล์ม โอ
ดอก้ดำๆเต็มเลย
ดอกพอดีงามเลย
ตรงหน้าแม่นี่ก็มีไข่ด้วยโอ้ยนี่ดิ
โอ้ ย ติดกันเลย
โอ้ย โอ้ยไม้ไหม้ไม้ไหม้พี่น้อง ไปนะนี่โอ้ยออกเต็มเลยผู้ ดอกดำๆเด้อต้องเบิ่งดีๆ
ไข่เพิ่นพอดีแซ่บ โอ้ยพอได้ไปแกงสดร้อนๆยำแรงๆอยู่ด้วยนี่
กินแกงเห็ดอยู่ติมื้อนี้ ถูกเลขบ่แม่นบ่
<laughs> ว่าสิบ่เว้าแหละ
<laughs> ถูกเลขกินแกงเห็ดคือเก่า
เดี๋ยวน้องอิ๋วขออนุญาตแป๊บนึงจะใส่ถุงมือสองข้างดีกว่า เอาเด้อบัดนี้เจ้าใส่เจ้าใส่
เอาโลด เฮือนตัดขาอยู่เฮือนย่ามัน
น้องอิ๋วหมานเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า น้องอิ๋วหมาน
มานมื้อนี้ใครมานคอมเมนต์มาบอกเด้อ
<laughs>
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า
พอ น้องอิ๋วหมานพอได้ค่าขนมอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
เมื่อกี้เนี่ยมาเห็นครอบครัวนึงประมาณ6คนพี่น้อง ผู้ละถุงบากใหญ่เพิ่นได้เพิ่นเก็บใส่ถุง
โอ้ยตะกร้าบ่มีหมดวาง
วางข้างล่างเลยก็ได้ลูก
ตะกร้าอยู่บ่มีหมองว่า ขออภัยหลายๆจ้ะสิช้าๆในเด้อหมู่แรก
ง่ายเลยนั่นแหละ
เพิ่นได้เมื่อกี้นี้เพิ่นพากันได้แต่ถุงบักใหญ่ๆย่านแต่บ่ได้เนาะเฮาก็ได้ย่านเพิ่นหาหมดแล้วหั่นนะ
แถวนี้แม่ว่าเพิ่นก็ต้องมาหาแล้วแหละ
นี่เด้นี่ได้ไข่
แต่ว่ามันอาจจะมีหลงเหลือลอดหูลอดตาเนาะ
เนาะเพิ่นอาจสิหาแบบเห็นก็เอาแบบนี้นะจ๊ะได้แนมทั่ว
เอาเปิดมันดูแบบนี้ นี่เห็นดอกบานพี่น้องเราเข้ามาเบิ่งตรงนี้
มีก็ได้ยินเสียงตัดหญ้า
บ่แม่นแบบนี้ค่ะเลื่อยไม้ เป็นเลื่อยต้นยางพารา พอต้นมันเริ่มแก่เต็มที่เพิ่นก็โค่นขายไม้ เอาไปทำ ไม้กระดานบ่เอ็ดหยังเบิ่งดีๆ มีบ่ มีทางนี้เหมือนมีหอยคนมาเปิดเลย
มีไหม
มีไหมแถวนี้ เบิดกองนี่ไป เดินหากันต่อจ้าเห็นแต่ไกลพี่น้องจังเฮ็ดหยัง
คือดอกใหญ่แท้คือบ่คือเฮ็ดเลยแท้
เฮ็ดให้เบื่อบ่หรือเฮ็ดปาล์ม
แม่นบ่ ป๊าดเฮ็ดปาล์ม
ปา
ป๊าดป๊าด
โอ้ ยน้องอิ๋วเปิดทางน้องอิ๋ว
ดอกใหญ่ขนาด โอ้ยน้องอิ๋วก็เห็นว่าย่านพี่สังใหญ่แท้
ป้า
ป้าดอกตูมเพิ่นไข่เพิ่นคือสิใหญ่ขนาดนี่จ้า
ใหญ่อีหลีเห็นแต่ไกลเลยบอกน้องเงี้ยวน้องเงี้ยวไม่เห็นเฮ็ดเนาะ
มันแม่นพี่สังทีแรกมันคือใหญ่ปานนี้เฮ็ดพี่สัง
เอาได้บ่เบิ่งดูเฒ่าบ่
ย่านเฒ่าแล้วจ้ะ เพิ่นเฒ่าแฮงแล้ว
เบิ่งดูหลังแดงเนี่ย โอ้ยหลังแดงเลยพี่น้องเฒ่าเลยเด้อจ้ะใส่หลังเปรียบใส่มือเบิ่งดูค่ะ
เปรียบใส่หน้าเลยบ่จะเท่ากันเลย
โอ้ เอาเปิดเบิ่งหางทางดูเผื่อมีไข่มีอย่างอีกบ่
ถ้าเพิ่นตอนเป็นไข่ก็หน่วยใหญ่ขนาดเนาะ
เอาก็ปั้นนี่แล้ว ได้ดอกตูมดอกนึง
เพิ่นเป็นเชื่อต่อไป
ให้น้อง
เปิดเบิ่งก่อน หางทางเพิ่น
แยกย้ายกันหาพี่น้องพี่สติ๊กเห็น ช่อนึง นี่น้องอิ๋ว
โอ้โห
สง่าไปเลย หนึ่งช่อ
ว้าวสวยมากเลย
เอาหางทางออกดู เอาการทางออกดู สวย เซลฟี่ไว้ก่อน
เซลฟี่ไว้ก่อนจ้า สวยนานๆจะเจอสวยๆเด้อ
เฮ็ดนี่ออกหลายแม่ว่าค่ะแต่ว่าเนาะคือว่าแหละ
คนก็หาหลายคือกัน
แม่นแต่ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้ะ พื้นที่ยังกว้างเลาะอีกอยู่ดอก มันต้องมีกองที่เพิ่นบ่ได้หามั่งแหละ
นี่เด้สารอดหูรอดตามั่งแหละ
เนาะ
เพิ่นบ่ได้ย่างมา
พอได้ต้มใส่มาม่าเนาะ น่ะถึกเลขสิกินมาม่านะ กินเด้อมาม่าเด้อกลับไปนี่หาเมนูเด็ดๆเลยเด้อ มาอีกกองละ เพิ่นเห็นดอกนึง
เห็นไหมดำมาก แต่ว่าอยากมาใกล้ๆแล้วเพิ่นเป็นช่อเลยว้าว สวยมาก
โอ้ ว้าวสวยอีหลีค่ะเด้
โอ้มาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆ
ยับไปยับไปใช่เลย
ต้องถ่ายฝั่งที่อยู่ย่างมาฝั่งนี้ก่อน
ไม่ว่าต้องเปิดกองนี่ค่ะบึงหอยเพิ่นเปิดนี่ค่ะ
เนาะ
แกนเฮ็ดออกเป็นช่อๆแบบนี้แหละ มาเซลฟี่ก็เซลฟี่ก็
สวยมาก
สวยสวยเอาเก็บแบบนี้
น้องอิ๋วเห็นแต่อันนี้โผล่ขึ้นมาบ่คิดว่าสิแบบเป็นช่อใหญ่ปานนี้ งามปานนี้
หลายขนาดเลย เดี๋ยวมื้อใหม่มาเก็บแต่เช้า มื้อนี้เฮา
โอ้เอาไปแบบนี้เลยบ่เอาไปโชว์น้องอันดา น้องอันดาพี่อิ๋วเก็บมาแบบนี้ <laughs> น้องอันดาบอกเอาไปปลูกต่อน้องอันดาก็ว่าเลย เอาเป็นช่อเลยจ้ะ
เก็บมาเลยก็ไปแต่งเอาอยู่บ้าน เอาเปิดบัดนี้เผื่อมีหมูมัน
โอ้ยสวยมาก
หนึ่งดอกหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้
เอาบ่มืดดอกบักใหญ่เลยได้นี่เกือบไม่ได้เมือนำอีกแล้ว นี่จ้ะสวยมาก
เอาไปตะกร้าเปิดบัดนี้ มาให้กองแล้ว บู๊หอยเปิดกระจายเลย เปิดไป โอ้พอดีพอดี กำลังเป็นไข่เลย
ว้าย เต็มเลย
นี่
ดิ
<laughs> พี่น้อง
ไข่ว่าไงน้องอิ๋วบ่เห็นได้น้องอิ๋วเห็นแต่ข้างบน
เอาข้างบนก่อน
ตื่นเต้นแล้วเห็นข้างล่างแล้วบ่อยากเก็บฮอดข้างบนเด้ ลืมเด้
เต็มเลย
ยังเป็นเชื่ออยู่ก็เต็มเลยป๊าด งามขนาดไข่ใหญ่ขนาด เห็นชัดๆ
พี่น้อง กำลังเป็นไข่เลยปุ๊บไข่ใหญ่ๆ
ไข่บักใหญ่
ต้มยำ
เห็นจ้ะ ใส่กุ้งเนาะ เต็มมือเลย
เก็บเห็ดยามแลงอีกแล้ว เห็ดละโงกเห็ดปวกยังบ่ออกด้วยจ้ะ เอาเปิดดูน้องอิ๋วทางนี้น้องอิ๋วเปิดอีกไปอีกดู พี่น้องถามสติ๊กคือบ่ไปเก็บเห็ดละโงกยังบ่ออกจ้า
ทางบ้านเขาออกบ่
ทางอีสานบ้านเฮาหันออกไปทางพุลุข้างหลังพุ
อ๋อ
เรื่อยๆแต่ทางภาคใต้นี่
โอ้ยนี่ได้ เอ้า บ่แม่นน้องอิ๋วเปิดไปบ่นี่
สงสัยนะ
<laughs> ดอกบักใหญ่
เอาเปิด นั่นแต่ไม่ว่ามันต้องมีอยู่ข้างล่างแบบนะ
เพิ่นสิอยู่ข้างล่างแล้ว อยู่น้ำดินส่วนมากค่ะ เกิดน้ำดินเซย
เขี่ยออกแล้วมันก็ เชื้อเห็ดแห้งออกจะแห้งกระจายไปทั่ว ทางนี้ดิลองเบิ้ง นี่กองนี่น้องอิ๋วนี่ต้นนานี่
ว้า
นั่นไง
ว เยอะมากเต็มเลย
ว้าว
<laughs>
พี่น้องพี่น้อง
แอบอยู่
นั่นว่าแล้ว
<laughs>
แม่ว่าต้องเปิด
โอ้ยเกือบบ่ได้มือน้ำน้องอิ๋วย่างไก่แล้วนะ คนมีสังย่างไก่เฮ็ดเนาะมาหาเฮ็ดก็ได้
แม่คนหาเห็ด
<laughs> จ้ะ
ลูกบ่เปิดบอกให้เปิดพี่น้องผู้เต็มเลยผู้ คันเขียวนำใจก็อยากเก็บเองผู้แหละ
ฮ่าฮ่าน้องอิ๋วได้เก็บ
แต่น้องอิ๋วว่าเป็นตากล้องเลย ช่องน้องอิ๋วแม่เป็นตากล้อง
<laughs> ช่องแม่น้องอิ๋วเป็นตากล้อง <laughs> แล้วก็พ่อเป็นตากล้อง
<laughs> เอาเปิดนี่มุมนี่ตอนหน้านี่
รับกันจ้ะ
เปิดโยนมาทางแม่พี่ยังดอกนึงน้องอิ๋วฮันเด้ขาวๆฮันเด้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 มันสองผู้บอก
หมดแล้วว่าช่าง สอง
ฮันเด้สาม
ว้ายสาม <laughs> บักใหญ่
อุ้ยได้หลายแล้วพี่น้องอันเด้
พอได้แกงแล้ว
เอาเปิด แสดงว่ากองนี่คนมาก่อนเพิ่นบ่ได้เปิดเนาะ อันนี้เลยแม่เห็นขาวๆเลย
แม่น
จักน้อยจักใหญ่น้อยเฮงก็อย่าเอาเด้อนี่ในมือตัวเองนี่เปิดดูลูกนี่ ให้คืนขึ้นบ่มี
บ่มี
ยังเป็นไข่อยู่
อย่างน้อย
ยังน้อยอยู่
พอได้เอาอย่างเดียว
เอาเปิดไปนี่ดูบ่มีแล้วก็เบิดแสดงว่า เอา โอ้มีแต่เฮ็ดอีหยังบ่รู้เฮ็ดเบื่อ อ่ะให้น้องอิ๋วเปิดก่อนพี่น้องเจอหลายๆจังถ่ายให้เบิ่งจ้ะ
นี่จ้ะ วิวบรรยากาศป่าเห็ดน้องอิ๋ว น้องอิ๋วอยู่เทิงเนิน เพิ่นก็เลยแนมเห็นวิวสวยๆ วิวภูเขา นี่จ้ะ บรรยากาศยามเย็นเนาะ อุ้ย ขึ้นไปเทิงเนิน ก็ได้เห็นวิวสวยๆ มาเก็บเห็ดก็ได้เห็นวิวสวยๆจ้ะ นี่จ้ะ ย้ายมุม ทางนี้ก็สวย ให้พ่อพี่น้องเห็นหลายๆมุม
เฮ็ดพี่เด้อเฮ็ดเด้อ
มาเก็บเห็ดก็ได้วิวสวยๆจ้ะ เดี๋ยวถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน สวยมาก ถ้าได้เห็นด้วยตาตัวเองแฮ่งสวยจ้ะ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันต่อ เสียดายเห็ดหัน
นี่
ป๊าด มีแต่ดอกบานแต่มีดอกตูมให้อยู่บ่
ลำบานกับบ้านแข็งเอาได้อยู่สองดอก
ยังงามอยู่
อันนี้โอ้ยเข่าละสำนี้แหละ เข่าคือคนเก็บเลย
เก็บกับวิวสวยๆไหมเนี่ยคุณวิวข้างหลัง
เอาน้องอยู่ไปเก็บต่อไม่ได้ใส่ถุงมือ
วิวสวยๆข้างหลังจ้ะ
อีหยังอีหยัง
แนมมาแต่ไกลเลยเป็นช่อเลย
โอ้ยแม่บ่เห็นแนมทางแม่บ่เห็นป้าสุพอแล้ว
บานเบิด สมพรแล้วมันจังบานให้ขึ้นไปขึ้นอยู่กองทางคุณป้า
อ้า
ข้างล่างก็ได้
โอ้ยขออภัยพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่นะเอาเปิดมาเพิ่นเอาทางบังไว้เนาะ
โอ้ ป้าแล้วกองทางผู้น้องอิ๋วแนมเห็นป้าเป็นกูเป็นก้อนอยู่กองนี้สุดยอดขนาด
เห็นนะเสียงเพิ่นตื่นเต้นเลยเสียงสองพี่น้อง
สุดยอดขนาด
เราเรียน
โอ้ยเสียดายขนาดนี้อย่ามารอ
เอาออก ดอกบานมันเข่าเลยเด้อพี่น้อง
เสียดายขนาดจ้ะบอกดอกเพิ่นจนแตกไปเลยเอาไว้เป็นเชื่อต่อไปเด้อแบบนี้เห็นเด้ออย่าเสียดายเด้อจ้ะ
บานแถวที่เคยบอกพี่น้องนะบานเช้าเราจะเอาบานเย็นเราจะไม่เอาจ้ะ
โอ้ยดิเป็นช่ออยู่
ในดอกนึง นั่นแหละ
อันนี้ได้เบิดเลยเนาะ
ในเบิดเลยฮือบัดนี้แม่ว่าอยู่ใต้ข้างล่างนี่จักก็ออกน้องอิ๋ว
จ้ะ
ฮือหรือเปิดเอาตะกร้าออกก่อน
บ่ออกจ้ะ
เอาออกบอกเอาเปิดอีกจักอันดูถ้าบ่นั่นก็
โอ้มันใหญ่โพด
ฮึบ
เอื้อ
ฮึบโอ้ยกำลังเขียนบ่พอ
เพิ่นลุดติดมือเฮายัน
อ้ายนั่นไงลูกอิ๋วเต็มเลย
ป๊า ด
นี่ดิ
ไข่ยังไข่อยู่เป็นน้อยอยู่โอ้ยบ่ได้เนาะบ่น้อยเดี๋ยวนี้รุ่นนี้แบบ
บ่น้อยแหละเอาเปิดออกเบิดเลย
ป๊าด เพิ่นอยู่จังใดนี่
นี่ดิ
บ่รู้ว่าอยู่จังใดนึงเด้อจ้ะโอ้
ดิ
สวยมากเป็นช่อ โอ้
ไงเอาเลย โอ้โอ้เลือกเอาน้องอิ๋วตัวใดยังน้อยเว้นไว้ นั่นแหละเด็ดเอาไปนั่นแหละนั่นแหละ เว้นไว้อันนี้เอาดอกนึงสองดอกก็พอ พอแบบนี้ นี่เนี่ย บ่มีแล้วโอ้นั่นไงน้องอิ๋วไม่เห็นขาวๆอยู่
อยู่ข้างล่างบ่
นั่นแหละนี่แหละ ที่เดิมนี่เลาะไปนี่ เด็กน้องเห็นน้ำบ่นั่นแหละ เลาะไปนี่ เอาพกไว้แบบนี้ พกไว้เลาะไปยับไปทางพุ่น น้อยๆเต็มเลยผู้ ระวังน้ำด้วย ขาฉีกเด้ นี่น้องมันน้อยๆอยู่นี่เต็มเลยนี่ ไปไปพุ่นเอาเว้นไว้ ไปทางพุ่น นี่ดิน้องอิ๋วเปิดดูบอลนี่นะนี่นะตัวนี้
แถวนี้บ่
ไปน้ำบนนี่ มันมักออกเข้มๆฮะเด้
ว้าย ว้ายเต็มเลย
สีค่ำเลยพี่น้อง เฮ็ดเกือบพันหลายแบบนี้มาเจอบ่งหลาย เวลาก็สิค่ำแล้วเฝ้าเฝ้า นั่นนั่นดอกนั่นมีดอกน้อยบ่ พี่น้องเข้านี่แต่น้องอยู่ว่าเก็บยากเดี๋ยวขอเปิด ก้านทางก่อนเด้อจ้ะจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ
ในการทางออกกันจะให้คนมีแรงเขาฮื้อกัน
<laughs> คนแรงเยอะ
มาดูนี่
คนแรงเยอะ
โอ้ยโอ้ย
ป้า
ปาด ปาดบอกคิดว่าสิหลายปานนี้พี่น้องเบิ่งนี่นะ
อุ้ยพุ่น
งามขนาดโอ้ยสวยมากช่อนี้ว่าเดี๋ยวเรามาเก็บกันจ้ะ
เอาง่ายเอาเลยน้องอิ๋วเฝ้าเฝ้า
สุดยอดขนาดนี้เอาตัวไหนก่อนเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เฝ้าอย่างพี่น้องโทรศัพท์เพิ่นมักดับ งอแง
ซ้ำน้องอิ๋วงอแงจ้ะ น้องอิ๋วอยากไปดาวเครื่องใหม่แล้วเด้อ
ถึกเลขมือนี่บ่พอดาวด้วยเนาะ
บ่พอดาวจ้ะ
พอจะค่าขนม เอาง่ายง่ายเอาเบิดได้เบิดเลย เป็นเสื้อขาวๆเต็มเลยเดี๋ยวเราค่อยเอาการทางถมไว้คือเก่าเนาะ
จ้ะ
ที่มันรอดเนี่ยเพราะว่า ย้อนแสง
เพราะว่า
แต่เวนสิตกดินแหละ
กลางทางนี่แหละถมเพิ่นไว้ค่ะ
นี่
ที่เพิ่นลอดปลา
โอ้ยฮันดิ
ว้าย
อันนั้นก็เกือบ โอ้อันนั้นก็เกือบบานเน่าทิ่มเบิดฮะ เพราะการทางนี่แหละ
ถ้าบ่เห็นอันเพิ่นบานๆเมื่อกี้นี่ก็สิบ่ได้ฮื้อเนาะจ้ะ ว้าวนี่
นี่ เก็บกองนี่ละเมื่อเลยเนาะ
มาเลยแล้วกองเดียว
เอาอีกดอกนึงน้องอิ๋ว ไปพุ่น
หมดแล้วจ้ะ
หมดละ
ทางพี่มาทางพี่ นี่ ที่แรกก็เห็นนี่
เห็นช่อนี่เลยเนาะ เอาไงออกมาเลือกเอาดอกตูม เดี๋ยว เลือกเอาดอกตูมเลย
เด้
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อบานยามแรงหลังแดงจะบานมันพร้อมสิโรย ถ้าเก็บเอานี่ถึงบ้านกะ
หอม กินบ่ได้
โรยพอดี กินบ่ได้มาพี่น้องอิ๋วโอ้ยนี่เสื้อนี่น้อยนี่พี่น้องนี่ถ่ายให้เบิ่ง
โอ้ย
เสื้อคนเดินนี่
นี่จะเอาได้ดอกนึง
เอาได้เอาได้นี่สองดอก ให้เห็นดอกนึงเนาะหัวดำๆอยู่เด้นี่นะนี่นะต่อกันนี่เอามือนั่นแหละ
อ๋อ
นี่
นี่จะ วัดบ่นี่
เบิด
วัดกอง
ดูดีๆเดี๋ยวเราจะเอาการทางมาถมไว้คือเก่าน้องอิ๋วมีดออกดู พี่น้องจ๋าเยอะมากปุ๊ ครึ่งตะกร้ามีแต่ดอกสวยๆ แต่ว่าเราจะกลับแล้วบัดนี้ฮะเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง ตะเวนสิตกดินแล้ว
บรรยากาศสวยเลยบรรยากาศตะเวนตกดินเลย
จ้าไปเมื่อบัดนี้
จ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วสิเอาอันนี้ถมไว้คือเก่าก่อนเดี๋ยวว่ามื้ออื่นเดี๋ยวสิมาอีกเพราะว่าเพิ่นยังมีเชื่ออยู่แต่ว่าเดี๋ยวสิขอรับเพราะว่าพี่น้องเมื่อเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
แม่นแม่น จ้า